สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับ Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้จะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟัง คือที่เราฟังกันไปแล้ว เวลาเรารับลูกนกมาเลี้ยง เวลาป้อน เวลาใช้สายป้อนอะไรฟังกันไปหมดแล้วเนาะ วันนี้จะมาบอกวิธีเช็คนกกันก่อนรับนก เวลาเราไปรับนกเนี่ยเราจะเช็คยังไงว่าเขาสุขภาพดีเขาแข็งแรง โอเค เรารับกลับบ้านได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เก้า เช็คลิสต์วันนี้ก่อนการรับลูกนกเข้าบ้านค่ะ มาค่ะ เช็คลิสต์ข้อแรกก่อนการรับลูกนกเลยที่สำคัญคือนกต้องอ้วน การอ้วนเนี่ยบ่งบอกหลายอย่าง คือทั้งเรื่องการย่อยที่สมบูรณ์ การดูดซึมอาหารที่สมบูรณ์ นั่นแปลว่าระบบย่อยอาหาร ระบบทางเดินอาหารของนกตัวนี้เนี่ยสมบูรณ์ค่ะ วิธีดูยังไงสำหรับนกอ้วน ในลูกนกเนี่ยจะชัดมากเลย โดยเฉพาะที่ลูกนกยังไม่มีขนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องช่วยซูมดู เนี่ยคือหลังน้องจะแบบตึงๆ หลังน้องจะไม่มีกระดูกสันหลังโผล่ขึ้นมา คือถ้าสมมุตินกตัวไหนที่ผอม เขาจะเห็นแนวสันหลังชัดเจนเลย อันนี้คือแบบหลังตึงเลย ก็จะอ้วนสมบูรณ์ดี แล้วก็ขานิ้วเท้าจะไม่แห้งค่ะ นิ้วเท้าจะป้อมๆ กลมๆ จะแบบเต็มๆ อย่างนี้ เดี๋ยวให้กล้องดูชัดๆ ก็จะ บ่งบอกได้ว่านกอ้วน พุงเป็นพุง <laughs> แบบนี้นะคะ แล้วก็ ข้อที่สองของการรับนกก็คือ ผิวลูกนกเนี่ยจะต้องสีชมพู โดยเฉพาะผิวบริเวณกระเพาะพักของลูกนก เพราะว่าขอบของลูกนกเนี่ยค่ะ ขอบหรือกระเพาะพักเนี่ย ของนกแก้วเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษ เวลาเขาย่อยอาหารขอบมันจะขยับมันจะบีบตัวตลอดเวลา คือถ้านกไม่มีขนเนี่ยจะเห็นชัดเจน แล้วการทำงานที่ขยับได้แบบปกติอะค่ะ เขาก็จะมีเลือดไปหล่อเลี้ยงเนาะ มันก็จะเป็นสีชมพู ถ้าลูกนกตัวไหนตัวซีดๆอะค่ะ แบบนั้นอะอาจจะเกิดการติดเชื้อในกระเพาะพัก หรืออาจจะเกิดการย่อยไม่ดี แบบนั้นก็ให้หลีกเลี่ยงหรือให้รอไปก่อน จนกว่าน้องจะย่อยดีเราค่อยรับนกนะคะ นกที่ดีจะต้องตัวสีชมพู ผิวสีชมพู ส่วนข้อที่สามก็คือ เออจะต้องสวย เออเนี่ยเป็นส่วนปลายของทางเดินอาหารละ การกินตั้งแต่ปากไปจนถึงกระเพาะพัก กระเพาะแท้ลำไส้ออกมาเป็นอึ อึของลูกนกที่ดีเนี่ยจะมีส่วนผสมทั้งหมดสามส่วน นั่นก็คือเนื้ออึ น้ำ แล้วก็ยูเรตค่ะ สามส่วนนี้จะต้องสัมพันธ์กัน เนื้ออึที่ดีจะต้องเป็นเส้นสีเหมือนอาหารที่เราป้อน อาหารป้อนเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อเนาะ หลายสี สีขาว สีน้ำตาล สีเหลือง อึลูกนกจะต้องออกมาเป็นสีแบบนั้นค่ะ ก็คือวิธีสังเกตง่ายๆเลย ถ้าไปถึงเราไปดูนกแล้วก็ดูอึก่อน <laughs> อึจะต้องดี ประมาณนี้ค่ะ มาค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ข้อต่อไป รอบนี้เอานกตัวใหญ่มาให้ดูกันจะได้มองกันชัดๆนะคะ นี่อ่าลูกนกจะมีเท้าสี่นิ้ว ตำแหน่งของนิ้วจะต้องอยู่แบบนี้ เดี๋ยวให้กล้องดูชัดๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นสองนิ้วอยู่ข้างหน้า แล้วก็อีกสองนิ้วอยู่ข้างหลังนะคะ นกจะมีสี่นิ้วแบบนี้ แล้วก็จะมีเล็บทุกนิ้วนะคะ จะต้องไม่ขาด เล็บจะต้องไม่หัก นิ้วจะต้องไม่กุดเนาะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมค่ะ ประมาณนี้เท้าลูกนก ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าเป็นเรื่อง กระดูกหลัง นกจะต้องหลังไม่โก่งหลังไม่โคดวิธีเช็คก็คือก็แค่เอามือลูบผ่านหลังเขาอย่างนี้ก็จะต้องเป็นเส้นเดียวกัน ถ้าเกิดนกตัวไหนที่มันมีหลังโคดปูดขึ้นมา เราก็จะเจอเป็นปูดปูดแหลมๆ <laughs> แบบนี้ อันนี้เราก็รู้สึกได้เลยว่าผิดปกติ อันนี้ชัดเจนค่ะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเป็นการเช็คภายในช่องปากของลูกนก พอเป็นภายในช่องปากอะค่ะ เราจะดูได้ทั้งเรื่องเชื้อราในช่องปาก แล้วก็เรื่องการเป็นหวัด การเป็นหวัดในนกมันจะมีน้ำลายเยิ้มเต็มปากเลย แต่ว่าถ้าสมมติเราไปดูช่วงที่นกเพิ่งกินอาหารเสร็จใหม่ๆ หรือมื้ออาหารกำลังจะป้อนอาหาร ช่วงนั้นมีน้ำลายออกมาภายในคอนิดหน่อยแบบนั้นไม่เป็นไรนะคะ แต่จะต้องไม่เยิ้มออกมาจนเป็นน้ำมูกถึงรูจมูก เดี๋ยวให้กล้องช่วยดูภายในลิ้นน้อง เห็นไหมคะ ปากจะต้องสะอาด ช่องปากจะต้องเคลียร์แบบนี้นะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ เห็นกันแล้วเนาะ ลูกนกที่ดีจะต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้า วิธีเช็คว่าเขาตอบสนองไหม คือลูกนกเนี่ยวัยเนี้ยเขาจะแบบกินกินนอนนอนกินกินนอนนอนบางทีเราไปเห็นอาจจะเห็นเขาหลับ แต่วิธีการตอบสนองของเขาเนี่ย เราจับมุมปากเหมือนพ่อแม่เขาทำ จับลงไปอย่างนี้ เขาจะต้องโชกรับอาหารอย่างนี้ อันนี้คือลูกนกที่ไม่ซึม จะต้องกระตุ้นเขาแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็ทุกคนมาถึงข้อที่แปดกันแล้ว ข้อที่แปดนั่นก็คือปากลูกนกนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรที่เห็นชัดมาก ปากลูกนกเนี่ย ปากบนจะต้องยาวกว่าปากล่างเนาะ แล้วก็ต้องอยู่ในท่าสบกันที่พอดี รวมถึงปากจะต้องตรงไม่เบี้ยวนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมดูหน้าน้องตรงๆ นี่ เห็นไหมจะต้องแบบตรงเป๊ะเลย แบบนี้นะคะ อันนี้คือปากลูกนก ที่ถูกต้อง ปากนกที่ดี ส่วนข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเรามาเหยียดยืดร่างกายกันหน่อย ปีกน้องนะคะ ปีกนกจะมีสองส่วน เหมือนเรากินไก่ นึกถึงไก่ มันจะมีปีกบน มีปีกล่าง แบบนี้เลย จะต้องมีปีกสองท่อน คือลูกนกบางตัวเนี่ยที่ที่พ่อแม่เลี้ยงล้วงรังมาค่ะ เป็นนกพ่อแม่เลี้ยง แล้วพ่อแม่บางตัวมันชอบกัด กัดปีกท่อนนี้น้องหายไป น้องก็จะกลายเป็นนกไม่ครบ เป็นนกอวัยวะไม่ครบนะคะ ก็จะปีกหายไปท่อนหนึ่งแบบนี้ก็จะบินไม่ได้ ฉะนั้นปีกที่ดีจะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ปีกเต็ม แล้วตัวนี้เป็นเป็นนกโตแถมแถมให้อีกนิดนึง คือเมื่อกี้เราพูดเรื่องอ้วนไปแล้ว เราเอานกเด็กให้ดู รอบนี้นกโตอาจจะไม่เห็นสันหลัง พอไม่เห็นสันหลังนี่ ดูท้องเขา หน้าอกเขาจะต้องแน่นๆแบบนี้เลย จะอกไม่แหลมนะคะ ถามว่าจับเจอกระดูกกลางอกไหมเจอนะ แต่ว่าจะต้องไม่แหลมขึ้นมานะคะ จะเป็นแบบนี้ ครบแล้ววิธี checklist ของเรา เก้า ข้อนะคะ ลองเอาไปดูไปซื้อนกที่ไหน ก็ลองเอาไปเช็คดูว่านกมันปกติดีไหมนะคะ ส่วนใครสนใจนกเราก็ติดต่อเรามานะ <laughs> ขายของนิดนึง ฝากทุกคนกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ Achipitta กับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ขอลาไปก่อนเดี๋ยว คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ แล้วก็จะเอาเนื้อหาที่น่าสนใจมาฝากทุกคนแบบนี้เรื่อยๆเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คูเปอร์วันนี้ก่อนอย่าเพิ่งร้องไปแล้ว โอ้โห โชว์